ครับสำหรับวันนี้นะครับทางกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจสังคมนะครับ ก็ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีนะครับให้ให้มา แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษต่อผู้กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติการกระทำผิดทางคอมพิวเตอร์นะครับโดยเฉพาะเพจ รอยัลลิสต์มาร์เก็ตเพลส นะครับที่มีคุณปวีนเป็นแอดมินนะครับวันนี้เราได้มาแจ้งความอยู่ที่ชัดเจนประมาณหกเรื่องนะครับก็ทางพนักงานสอบสวนก็จะดำเนินการขยายต่อนะครับว่าถ้าไม่ถ้าใครมีผู้เกี่ยวข้องทางเจ้าที่ตำรวจก็จะสอบสวนต่อไปนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของประเด็นการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษแต่ที่ผ่านมานะครับกระทรวงเราก็ได้มีการดำเนินการขอคำสั่งศาลให้ปิดกั้นนะครับ โดยเฉพาะที่เราได้เปิดเพจนะครับเพจเฉพาะที่มาที่เรียกว่าอาสาจับตาออนไลน์ก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนได้แจ้ง เรื่องเข้ามานะครับ สามพัน กว่าเรื่องนะครับนับถึงวันนี้เนี่ยก็ประมาณ สามพัน เศษแล้วก็เข้าข้อกฎหมายเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย เกือบ ห้าร้อย เรื่องนะครับแล้ววันนี้ทางกระทรวงได้มีการขอคำสั่งศาลให้ปิดกั้นไปมากกว่า แปดร้อย กว่าเรื่องแล้วนะครับแล้วก็อยู่ในการดำเนินการอีกประมาณ เจ็ดร้อย กว่าเรื่องอันนี้ก็ต้องฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับที่ช่วยทางเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะ คนของกระทรวงที่จะต้องมาติดตามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับและใน ลำดับต่อไปเนี่ยนโยบายของท่านรัฐมนตรีรวมถึงทาง กระทรวงเราก็จะต้องเร่งรัด นอกจากเราจะปิดกั้นแล้วเราก็ต้องหาตัวผู้กระทำผิดนะครับทางตามกฎหมายโดยเฉพาะมาตรา สิบสี่วงเล็บสาม แล้วก็ฝากเตือนพี่น้องสังคมออนไลน์นะครับที่ใช้สื่อทางออนไลน์ก็ ข้อความที่จะเผยแพร่ต่อนั้นก็อยากให้ตรวจสอบให้ชัดเจนนะครับถ้าเป็นข้อความที่ผิดกฎหมายพี่น้องที่เผยแพร่ต่อก็จะได้รับความผิดตามมาตรา สิบสี่วงเล็บห้าด้วยอันนี้ก็อยากขออนุญาตเรียนประชาสัมพันธ์เพื่อรับทราบในในเรื่องนี้ด้วยครับ